สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ วันนี้ดิฉันอาจารย์เจี๊ยบพรประภาเป็นพิธีกรค่ะ และได้เชิญอาจารย์รัชนันท์หรืออาจารย์เหน่งนะคะ มาคุยกันให้ความรู้แล้วก็โปรโมทวิชาฮวงจุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เหน่งนะคะ ก็จะมาเปิดคอร์สวิชาฮวงจุ้ย เดี๋ยวเรามาคุยกันกับอาจารย์นะคะ อาจารย์คะอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องวิชาฮวงจุ้ย
ค่ะ
ฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีกี่แบบคะ
ค่ะ เอ่อ ในประเทศไทยนะคะ ฮวงจุ้ยจะมีด้วยกันอยู่สองระบบนะคะก็คือระบบ
ค่ะ
เอ่อ เอี้ยงคง
ค่ะ
กับระบบซังง้วน
โอ้โห
นะคะ
เขียนยากจัง
ค่ะ แต่ที่อาจารย์เหน่งนำมาสอนนี่จะเป็นระบบของเอี้ยงคงนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็คือเน้นในการใช้หลักดาวเก้ายุคค่ะ
ค่ะ ดาวเก้ายุค
นะคะดาวเก้ายุค
คือมันจะเปลี่ยนไป
จะเปลี่ยนไป
เป็นยุคยุคใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ยุคหนึ่งจะมี ยี่สิบ ปีก็จะเปลี่ยนไปเป็นยุคยุค
ค่ะ
เราก็จะเน้นเรื่องของการจัดบ้านจัดอาคารให้เข้ากับยุคนั้นๆนะคะ
อืม ค่ะ ตอนนี้สมัยตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
สองห้าสองหนึ่งเนี่ยนะคะ
สอง ค่ะ
สองห้าหกสี่เนี่ยมันยุคอะไรคะอาจารย์
สองห้าหกสี่ สองห้าหกสี่ ณ ปัจจุบันนี้ยังอยู่ที่ยุคแปดนะคะ
ยุคแปด
ค่ะ
ต้นต้นหรือ
จนถึงปี จนถึงปีหกหกค่ะ สองห้าหกหก อันนี้ก็คือผ่านมา
อ๋อ
ยี่สิบ ปีนะคะ
ก็แสดงว่าปลายปลายแล้วนะคะ
ก็คือ
ปลายปลายยุคแปดกำลังจะขึ้นยุคเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ อาจารย์คะแล้ววิชาที่อาจารย์สอนเนี่ยนะคะ คนที่จะมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยจะต้องเป็นภาษาจีนไหมหรืออะไร
ค่ะ
ยังไง
อาจารย์สอนด้วยระบบของการปรับเปลี่ยนภาษาจีนมาเป็นตัวเลขนะคะแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยนะคะเพราะฉะนั้นท่านที่จะเรียนมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานสามารถมาเรียนได้นะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้ภาษาจีนหรือไม่รู้ภาษาจีนก็มาเรียนได้ค่ะ
อืมค่ะ คือยังไม่จำเป็นที่จะต้องมีสาวิชาเอ่อพยากรณ์อื่นๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ก็สามารถมาเรียนได้
ก็สามารถเรียนได้ค่ะ
อาจารย์จะสอนกี่เดือนคะ
อาจารย์สอนคอร์สนี้ขอแบบเร่งรัดนะคะ เป็นสองเดือน
ค่ะ
หลักสูตรสองเดือนค่ะ
ค่ะ สองเดือนคือตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ่าสิบโมงเช้าถึง สิบห้านาฬิกา
ทุกวัน
ทุกวันอาทิตย์นะคะ
ทุกวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
วันทุกวันอาทิตย์เป็นเวลาสองเดือน
ค่ะ สองเดือนค่ะ
ก็คือแปดครั้งนะคะ
ค่ะ นะคะ
ในแปดครั้งเนี่ยค่ะ นักเรียนจะได้อะไรบ้างคะผู้เรียนจะได้อะไรบ้าง
ก็ คอร์สนี้ที่อาจารย์จะเปิดนะคะ
ค่ะ
จัดเป็นคอร์สพื้นฐาน
พื้นฐานค่ะ
นะคะพื้นฐาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนจะได้รับในคอร์สนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของเอ่อฮวงจุ้ยมาตรฐาน
ค่ะ
นะคะ อ่า เบญจธาตุ
เบญจธาตุค่ะ
ชัยภูมิ
ค่ะ
นะคะ ชัยภูมิภายนอก ภายนอกบ้านว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ถนนหนทางมันอย่างนี้ มีน้ำไหลไหม
อืม
ทางการคมนาคมสะดวกไหม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ชัยภูมิภายในบ้านนะคะชัยภูมิภายในบ้านก็ห้องน้ำเป็นยังไง
ค่ะ อืมค่ะ
ประตูเป็นยังไง ห้องรับแขกเป็นยังไง
ค่ะ
นะคะ นี่คือเนื้อหาที่จะได้เรียนในคอร์สพื้นฐานนี้เลยนะคะ
ค่ะ แสดงว่าพอเรียนจบสองเดือนนี้ก็ไปจัดบ้านตัวเองได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ได้เลยค่ะนะคะ
แต่ยังจัดบ้านคนอื่นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็อาจารย์ยังไม่แนะนำนะคะ
<laughs> ต้องเรียนอีกคอร์สหนึ่งเหรอคะ
ต้องเรียนอีกคอร์สค่ะ เพราะว่าถ้าอีกคอร์สต่อได้อาจารย์จะต่อเป็นเรื่องของชั้นสูงไป
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะ อาจจะจัดได้แต่จัดแบบคร่าวๆก่อนนะคะ
ค่ะ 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 ใครที่สนใจนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์อยู่ว่างๆ ก็มาหาวิชาความรู้เนี่ยนะคะ ก็เชิญมาเรียนกับอาจารย์เหน่งได้เลยนะคะ โทรเข้ามานะคะ ติดต่อทางแอดมินของทางบางขุนนนท์นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง ค่ะ แล้วก็อาจารย์คิดค่าครูเนี่ยนะคะ สองเดือนเนี่ยค่ะ แค่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ โอนมาได้เลยค่ะ ที่บัญชีไทยธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ชื่อบัญชีอนงนาถคูดิษฐาเลิศค่ะ หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ หรือถ้ามีปัญหาอะไรอยากจะถามว่า เอ๊ะ อาจารย์เหน่งคะ อะไรต่ออะไรนะคะ ก็ติดต่อเบอร์ของอาจารย์ที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ อาจารย์คะ เอ่อ มีอะไรอีกไหมที่พี่ยังไม่ได้พูดถึง ค่ะอาจารย์อยากจะเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อ ก็ถ้าใครสะดวกนะคะ
อ๋อเราจะเริ่มค่ะ
นะคะ ถ้าใครสะดวกนะคะ ก็มา เอ่อ โรงเรียนอาจารย์ตั้งใจที่จะสอนให้ทุกท่านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อาจารย์จะเริ่มคอร์สสอนในวันอาทิตย์ที่
สิบ
สิบหก มกรานะคะ
ใกล้ๆกับวันเด็กเลยเนาะ
ใกล้ๆกับวันเด็กเลยนะ
<laughs> นะคะ โอเคค่ะ ก็ใครสนใจนะคะ อาจารย์ก็จะมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยนะคะ นอกจากนั้นอาจารย์ก็ยังสอนเรื่อง เอ่อ มีสอนวิชาเรื่องดวงจีนด้วยใช่ไหมคะแต่คราวนี้เราเอาเรื่องฮวงจุ้ยก่อน
เรื่องดวงจีนใช่ค่ะ ของ ค่ะ
นะคะ ถ้าใครอยากจะสนใจเรื่องดวงจีนก็ไว้รออาจารย์เปิดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
อืม
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเผื่อว่าใครสนใจอยากจะทราบว่าดวงชะตาเนี่ยจะเป็นหมอดูอะไรจะเป็นยังไง หรือว่าดวงชะประจำชีวิต เอ่อ ประจำดวงประจำปีนะคะ ก็มาให้พยากรณ์ที่สาขาบางขุนนนท์ได้เลยนะคะ เรามีอาจารย์มาบริการให้ในราคาย่อมเยาค่ะ วันนี้ขอขอบคุณอาจารย์เหน่งมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ